สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาหาดใหญ่ฮะมางานส่งเสริมการขายสิ่งเหนือพบเสือใต้ ชวนคนเหนือเที่ยวเมืองตากครับ จากทะเลหมอกสู่ทะเลใต้ครับ
จำที่พร้อมขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญผู้ประกอบการจากภาคใต้นะครับ
นี่จาก แดง ตรงคนข้ามเราเลย
เชิญเข้าไปเจรจาธุรกิจนะครับ
แต่ของเรานี่เปิดมา 20 ปีแล้วนะฮะ
ในรูปแบบ free flow นะครับ เราไม่อยากคุยกับจังหวัดนี้บริษัทนี้หน่วยงานนี้สามารถเข้าไปคุยเจรจาธุรกิจด้านในได้เลยครับ
ของเราจะเน้นพักแบบสองคนนะฮะสองคน มีแอร์มีพัดลมมีแล้วก็ จอ
เรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญผู้ประกอบการภาคใต้ด้านในห้องเลยนะครับ
นะฮะ จัดเรียงของเรามันใหญ่ครับ คนเลยของเราจะสามารถรองรับลูกค้าได้ประมาณ200 คนของเราจะจัดงานเลี้ยง
อยากคุยกับใครดูจากผัง Directory Board ด้านหน้าห้องประชุมนะครับ
อะไรเงี้ย ฮะ เป็นอาหารเช้าก็เป็นลักษณะของเป็นบุฟเฟ่ต์เป็นบุฟเฟ่ต์นะแต่ของเราเปิดอาหารเป็นส่วนใหญ่เป็นบุฟเฟ่ต์
แล้วเข้าไปได้เลยครับขอเรียนเชิญครับ
อยู่ในตัวอุ้มผางครับอุ้มผางเลยก็ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอประมาณ 700-800 เมตร
เชิญเลยนะคะสำหรับโต๊ะไหนที่ว่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเจรจาธุรกิจกับอีกโต๊ะนึงเสร็จแล้วอีกเจ้านึงเสร็จแล้วก็
ฮะ
move ได้เลยนะคะนี่ก็ตามสบายได้เลยนะ
เป็นแพ็กเกจคือส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยก็คือ
เชิญเลยครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ไปเริ่มต้นที่อุ้มผางเองแล้วพี่ก็ทำเป็นแพ็กเกจ3 วัน 2 คืนใช่แพ็กเกจ3 วัน 2 คืน แต่ ถ้าทำคล้ายๆเฮียวิทย์ก็โปรแกรมประมาณเนี่ยฮะก็คือเริ่มต้นที่อุ้มผางก็คือของเฮียนี่แกเป็น drop ที่ตากใช่ไหมฮะแล้วแกก็ทานอาหารเช้าที่ตากพออาหารเช้าที่ตากอาหารกลางวันที่แม่สอดนะฮะแล้วแกก็ขึ้นมาอุ้มผาง แต่คือส่วนใหญ่มันก็มาทำกิจกรรมที่นี่หมดเลยฮะ
โต๊ะไหนที่ว่างอยู่นะคะสามารถเดินเข้าไปนั่งคุยกับทางผู้ประกอบการธุรกิจจากทางภาคเหนือได้เลยนะคะ
ฮะก็เดินกิโลครึ่งของเราครับ แต่ผู้สูงวัยอ่ะมันสะดวกเพราะของเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่พักเราไม่ใช่ตึกนะฮะจะเป็นติดพื้นหมดเลยที่ส่วนใหญ่ก็เนี่ยจะติดริมน้ำนะฮะติดริมน้ำไม่ว่าพัก อ๋อนอนสองหมดได้เลยครับส่วนใหญ่เราจัดสองอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เราจัดสองอยู่แล้ว จัดสองคนอยู่แล้ว แต่อาจจะแต่
เรียนเชิญผู้ประกอบการภาคใต้ทุกคนเลยนะครับ
ถ้าบัสหนึ่งอ่ะนอนที่รีสอร์ท ถ้าบัสหนึ่งนี่นอนที่
โป่งแดงฟาร์มโป่งแดง Jungle Coaster Zipline นะคะ
บัสหนึ่ง
ใครอยากจะพา
เป็นตัวใหญ่
ลูกทัวร์ไปทำกิจกรรมนะคะ เชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
ผู้ประกอบการภาคเหนือ
ทางนี้นะคะ
อ๋อแต่ลูกใจเฮียลูกใจเฮียวิทย์อยู่แล้วใช่ไหม
เชิญนั่งด้วยไหมครับ
ทางนี้ยังว่างนะคะ
แกไป
ตอนนี้เหนือสุดของเราดอยตุงนะคะยัง
ของพี่ลูกค้าเป็นกลุ่มสูง
พิจิต
ว่างอยู่นะ
วัยไหมฮะ
รก็ยังว่างนะครับ
คะ
ถ้าสูงวัยวัยเกษียณเราว่าเริ่มต้นตั้งแต่ตุลาไปดีกว่าถ้ากันยาเนี่ยมันเปิด1 กันยาแต่1 กันยาเนี่ย
สุโขทัยครับลอยกระทงเผาเทียนเรียบร้อยพร้อมขายไปเรียบร้อยครับ 10 วัน 10 คืนไปเลยครับปีนี้
บางทีมันอาจจะลื่นอะไรนิดนึงเพราะมันในส่วนของตะไคร่น้ำอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว
จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับทท.
ขอบคุณมากนะคะครับสวัสดีค่ะ